สวัสดีครับ พบกับแอดมินแทนนะครับผม กับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายน ลาวรวมวันนี้นะครับ เด่น 01 ครับ ไปกับ 2 3 7 8 นะครับผม 0 มา 01 ครับ 02 03 07 08 นะครับ 1 มา 12 ครับ 13 17 18 หลักร้อยนะครับ 7 ครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ 701 ครับ 702 703 707 708 712 ครับ 713 717 718 เน้นไปที่นะครับผม 01 02 12 ครับ 701 ครับ 702 ครับ 712 นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ ก็วันเสาร์เนาะ เริ่มแรกก็ลาวextra นะครับ ขอให้สามตัวแตกครับผม โชคดีครับวันเสาร์